มาแล้วมาแล้วค่ะล่าสุดนะคะน้องลิซ่าปรากฏตัวที่งาน F วัน Las Vegas Grand Prix ลงสนามปุ๊บถอดเสื้อคลุมออกเลยค่ะ อากาศมันร้อนนะคะ ลูกสาววันนี้น้องลิซ่านะคะ มาด้วยเสื้อสุภาพนะด้านนอกนั่นนะคะ เป็นชุดสูทค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เดินประกบกับพี่อลิสนะคะ ใส่กางเกงยีน แต่ว่าด้านในก็แบบเป็นสีส้มก็แอบแซบอยู่นะจ๊ะแม่ น้องลิซ่ามาแล้วค่ะก่อนหน้านี้ช่างทำผมช่างแต่งหน้าของเรานะคะ ก็คือมีการเมาเมา spoil spoil เนาะว่าอุ๊ยน้องลิซ่าจะเข้าร่วมนะคะ แล้วก็ล่าสุดสู่การปรากฏตัวที่งานแล้วล่ะค่ะ เอ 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 ป้ายเข้างานถือ สอง ใบ ลูกสาวก็คือน่ารักมากๆนะคะ สวย clean ไฮโซแก้มป่องบาร์บี้สุดๆเลย เสื้อสีส้มสูทด้านในนะคะ กระเป๋าถือยีนคือลงตัวแซ่บหรูมากๆค่ะแม่ แล้วก็วันนี้ก็มีการสงสัยนะ เพราะว่าที่ลาสเวกัสเขาจะมีอะไรก็ไม่รู้สินะคะ อยู่ที่ไนท์คลับแห่งหนึ่งแล้วกันเพื่อนๆ ก็รอจับตาว่าน้องลิซ่าของเราจะไปปรากฏตัวหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยทวิตเตอร์ลาสเวกัสเขาบอกว่า The Gram is glamming มาสั่นหรือว่าจะเป็นน้องลิซ่าของเราคะเนี่ยก็ไม่รู้สินะ เหมือนว่าจะมีงานอะไรนะคะที่ลาสเวกัสที่เป็นไนท์คลับที่เอ็กกล่าวไปนะนะ อย่างไรก็ให้เพื่อนๆจับตามองนะจ๊ะ แต่ว่าใดๆเต้าลิสก็คือเข้าสนามมาแล้วนะคะ ล่าสุดเต้าลิสปรากฏตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโมเมนต์อื่นๆจะนำมาเมาส์มอยค่ะ ดังนั้นแม่ๆเชิญชวนนะคะ มาติดแท็กให้กับน้องลิซ่าลิซ่า X Formula วัน และก็ แฮชแท็ก LISA at F วัน Las Vegas จี พี กันนะจ๊ะ smart เลิศมากๆอ๋อแล้วก็ ไอ จี ของ F วัน นะคะเขาได้ใช้เพลง Money For ของน้องลิซ่าด้วย